อ่ะเดี๋ยว สบายไหม เนี่ยคนนี้เลยตัวตึงไงเนี่ยตัวตึง อ่ะเขาว่าอะไรนะงานไม่ทำ ตื่นตื่นมาตื่นมาขายพระตื่นสาย
ตีสี่ตีห้าไม่อยาก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไร
ไม่มีครับใช้เหยื่อครับ
<laughs> มือเปิดกันอีกแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมนั่งสบายข้างบนนี้ก็นอนขึ้นไปนอนได้เด็กผู้หญิงขึ้นไปนอนกันได้มีห้องน้ำ ครับ
ทำไม
โอ้ยนี่เป็นไงครับมาแล้ว กุ้งตัวแรก
ทีหลังกูจะไม่เชื่อไอ้พวกที่แบบถ่ายกล้องโกโปรอีกเลย
นะครับ
หมดด้วย
<laughs> นี่มาแล้วตัวแรกกุ้งนาง
ทำไงต่ออ่ะ
กุ้งนาง
เออกดด้วยเลย
ก็บอกแล้วเนี่ยหัวใจไก่กูอ่ะมึงไม่ต้องห่วงหรอก
เนี่ย
แต่คราวหน้ากูไม่ทำแล้วไอ้สัตว์
ไม่ต้องใช้เดือนนี่หรอกอย่างนี้
ใช้แต่กูเหี้ย เนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็ได้สนุกแล้วใช่ไหมใช่ไหม
ได้แล้วมาถึงแล้ว
ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่สน
กูล้อได้แล้วออสโผ
นะครับ นี่ไอ้นี่เขาจะเป็นขาประจำคนนี้ ออสโบมามาตอนแรกไต่ยื้อให้เกือบทุ่มอ่ะปกติห้าโมงเข้าแล้วใช่ไหม
ในช่วงหลังนี้ออสได้เยอะที่สุดนะตลอดนะ แล้วกูวันนี้เอง
<laughs> มาเดี๋ยวมันก็จะมีหมายต่างๆนะเดี๋ยวไต่เขาจะพาวิ่งไปเรื่อยก็ ล่องไปเรื่อยๆดูบรรยากาศ
ไปกูไปปล่อยแล้ว
ครับ บรรยากาศยามเช้ามันก็จะสบายสบายแบบเนี้ย ครับ
จุ้ง
อะ
จุ้ง
<laughs>
ไอ้เหี้ยทั้งวันทั้งวันยิ่งแย่ลงก็เลย
อันนี้ก็อะไรอ่ะอันนี้เอาอันนี้เอามาตกปลาหรือเรามา
มาขังไว้ก่อน เผื่อเอาไว้เหยื่อตกปลาได้
เอา ก็เดี๋ยวไปตกปลาต่อไง
เอามาขังไว้ก่อน
จุ้ง
เนี่ยไซส์
ตายอย่างนี้เรียกอะไรนะจุ้ง
เดี๋ยวไปตกปลาม้าไปตกปลา
เนี่ยไซส์เนี้ย
ฮะเนี่ยโอ้
ม้า
เยอะ
โหเกี่ยวหางตายแล้วมั้งไอ้เหี้ยว่า
ไม่ตายหรอกกินติดนิดเดียวเอง
โอ้โหเนี่ย
เอ้ยแสดงหัวใจ เก่งใส่หัวเชื้อเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยเป็นไง
ฮะ
อ่ะผมใส่กระถาไว้ไต่
เออแต่ใช้ได้ไว้แทนไส้เดือนได้นี่หว่า ต้องหาเล็กๆหน่อยกันเองตัวมันเล็กเยอะ
โอ้โห ดี คนนางสารเลยเอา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 ถือว่าได้มาแล้ว
นี่ของแท้
ไต่ครับ เฮ้ยนี่ ดูไต่ตกเองครับนี่กุ้ง
เอา
กุ้งซุ้มสลันนะครับตัวเขาจะเนี่ยมีใหญ่มีเล็กปะปนกันไป เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับ ไม่ใช่ว่าพวกผมมาแล้วจะได้ตัวดีตลอดมาแล้วแต่แล้ว <laughs> ของในน้ำครับพี่ นะครับ เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยใครวะ ฮะ
อะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ยหยง
ก้างว่ะ
เฮ้ยพี่อะไรพี่ พี่ดูนี่อะไรอ่ะ พี่อะไรดูทำอะไรพี่ตกอะไรอ่ะ
กดกด
อุ้ยปรากฏ ไอ้เหี้ยแต่ละคนไอ้จัดเอาเอาเอา อันนี้เขามีฉายาอยู่พี่คนนี้เขามีเขามีเขามีฉายาอยู่
แต่ว่าเขาผมก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ
ออสโบ เล้ามากเลยอะตอนมาแรกๆออสนี่เล้ามากเลย
น้ำมันนิ่งๆบางทีตกลึกๆกันหน่อยก็ได้
ไข่ปลา
ที่ไข่กุ้งนี่ครับถึงหน้าถึงหน้าก่อน
ช้อนมาเนี่ยต้องต้องลงน้ำไปปะเนี่ย
ครับออสออสไม่โบครับ ไอสัตว์ถ้าหลุดนะกูจะเตะให้คว่ำตกเรือแพเลยว้ายว้ายเฮ้ยยกเยยกเยยกเยว้าย ว้ายโอ้ยสัตว์เมื่อกี้หน้าบอกพี่เน้นหน้าหน่อยเน้นหน้านิดนึงด้วย โอ้ยลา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 
แล้วไม่นิ่งเลยนะไอ้สัตว์
ดึงเหมือนน้ำตามเลยเนี่ยไม่นิ่งเลย
หลอก เอาไรเฮ้ยมัน ยิ้ม
มันแบบ สบายมาก นั่งกันนอนกันเพลินเลยเลย นี่ มีเตาให้ย่างด้วยนะปิ้งย่างปิ้งย่างได้นู่น คอหมูยงหมูย่างเอามาทำตำส้มตำยังเคยมาแล้วเลย ใช่ป่าวะเราเคยเอาเอาส้มตำมาตำกันนะ
คอหมูย่างพี่
คอหมูย่างเออใช่
รอบที่พี่เอ๋มา
ใหญ่มาก ลงได้อันนี้ลงได้ประมาณเจ็ดสิบคนครับ ลงมา ยืนกันเรียงแถว
เนี่ยเฮียเขากดออกตอนนี้แหละเขาไม่ดู
อะไร เจ็ดสิบคนนี้ให้เกาะอยู่รอบ
เขาไม่ดูแล้วเขาบอกว่าไอ้เฮียนี่ไร้สาระแล้ว ทำเป็นไอ้นี่เลยโป๊ะพระประแดงเลยเขาบอก
ดีโหบรรยากาศดีอะ บรรยากาศดีจริงๆนะ
เฮีย
นี่กูเด่นชอบมากนี่กูเด่นชอบมากตกกุ้งพอบอกพอซุ้มสลันนี่เป็นไงจองเลย
จองเลย
จองด่วนค่าแพกูรับจบเอง ลูกทิป
แต่เราบอกตกปลาให้รับให้จับจบค่าเรือ
พอบอกตกปลานั่งเงียบเลยตัวเก่งเลยอ่ะเก่งอ่ะเก่งพอบอกตกปลาตัวนั่งเงียบใช่ปะเก่งก่อนเฮ้ยกูจะโดนกูจะโดนเท่าไหร่วะ
กูจะโดนหรอวะ
บรรยากาศดีครับ
ๆแค่ปีใหม่เหรอ
ใช่เปล่า
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ย อืมเนี่ยเนี่ยไม่อยากตกก็เพราะอย่างนี้แหละจริงไม่ค่อยอยากตกก็เพราะอย่างนี้
พอเลยปิดเลยพอพอ
ข้างหลังไม่ค่อยได้
คุณจะใช้ตัวบางอย่างไม่
พอแล้วปิดเลยปิดเลย
หนูหนูหนูเก็บคันกว่านี้เก็บคันกว่าที่ลูก เนี่ยผมตกปลาได้ทุกที่อ่ะ
เฮ้ยใหญ่เหมือนกันนะ
ปลาใหญ่ เนี่ย
เนี่ยดูปรากฏ
บอกว่าปรากฏปรากฏโอ้ย
เนี่ย
ไอหัวโต
ปลาใหญ่เห็นเปล่า
ปรากฏ
เนี่ยแล้วก็ได้ปิงปิงปิงมาด้วยเนี่ยปิงแม่น้ำเนี่ยเห็นเปล่า
กดออกเลยอย่ายิงผมเหนียวเนี่ย บล็อกเลย
กดครับกด กดอุ้ยสัตว์ นี่ครูครูดูดิ นี่ดูหน่อยดิ กุ้งเขาได้ไง
มันอยู่ ตัวใหญ่มันไม่เข้า
นี่เอ้ยเขายกกันเมินเลยเห็นไหมนี่นี่ได้ได้นี่นี่นี่ ชิวเขาว่าชิวชิว ชิวชิวชิว เนี่ยครับ
จริงตรงนี้ก็ตออยู่ตรงนี้นะเนี่ยตออยู่ตรงนี้
นี่ครูก็เพิ่งได้
เหี้ยตออยู่ข้างหน้ามันจะ
ครูฝากเก็บตัวเลย
น่าจะมีตัว
แต่มีตัวแล้วจะมีตอก็มีตัวนี่
ใช่ถึงน้ำอย่างเงี้ยกุ้งมันต้องอยู่กับตอฮะ
กุ้งด้วยปลาด้วย เละเทะบรรยากาศดี นี่เขามาทำเหี้ยอะไรเขาไม่รู้เนี่ย เนี่ยเห็นไหม บอกแล้วนอนได้
เอา
<laughs> นอนได้
บอกแล้วมันนอนนอนนอนได้ป่ะดูเลย
ผมตกไอ้นี่อยู่หางกิ่วอยู่
เมื่อกี้มันไม่ได้กินนะผมแค่ยกขึ้นมาจะ
นะ นี
เปลี่ยนเฉย
จะเปลี่ยนเหยื่อ
่เป็นไงแค่ยกขึ้นมาก็ติดอ่ะเป็นไง
มันกินไม่ค่อยรู้ไงมันเกาะ
เออแค่ออสเข้าใจป่ะแค่ยกขึ้นมาก็ติด
หย่อนหย่อนจับ
โธ่ วันวันนั้น
แค่หย่อนจับคันรอได้เลย
วันนั้นมีอยู่กลุ่มอะที่มาจากอ่างทองไอ้ที่ตกวันแรกที่ผมเริ่มโพสต์แบบที่หยุดมานาน ครับขณะมาตก
ให้
คุณข้างบ้านเขาทำให้วัด
อ๋อทำให้ฟรีด้วย
ไม่รู้
นะครับ
อะไรแต่ว่ามีคนคนข้างหน้าเลยมันมาหน่อย
เขาให้มา เขาให้มาตกกุ้งก็จะขึ้นมาเดินตลาด
น่าจะมีคนนั้นน่าจะมีบุญ
นะ
เป็ดยังอยู่นี่เลยบอกเลย
ครับ ขึ้นสิครับรออะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไหวขอเนี่ย
ไปดูซิ มันมีอะไรตลาดน้ำบางกะ
นี่ออสช่วยขายดีมาก
ตลาดน้ำบางกะเจ็ด
แล้วแค่ตรงนี้คือเรื่องอะไรเดี๋ยว
นี่ตลาดน้ำ บางกระเจ็ด ครับหน้าที่ผมก็จะอย่างนี้ครับทุกทริป
เข้ายางเปล่า
ทุกทริป เตรียมอุปกรณ์ผูกเบ็ดให้พวกนะครับ
ไป ไปย้อนติด ไปย้อนติดโคนเสามันมียางรถยนต์ที่โคนเสานะ
เก่งเอาอีกแล้ว
ขยงอีกแล้ว
อะไรนะ
ปลาขยง
ปลาอะไรนะ
ปลาขยง
นี่ไม่อยากประกอบเบ็ดเลยถ้าเจอปลาอย่างเงี้ย
เอ้ย มีอยู่แล้วปลาปลาขยงมันมีอยู่แล้วน้ำจืด
โอ้ยเดี๋ยวแทงหลังพี่ผมอีกเฮ้ยพี่เอาทำให้ดี
กินมั้งกิน
เนี่ยนี่หน้าที่ผมนะครับเวลาไป ทุกทริปก็เนี่ยแหละผูกบงผูกเบ็ดเตรียมอุปกรณ์ให้พวกพี่เขา
บ่นเหี้ยถึงมึงไงสัตว์
นะครับ แล้วก็ขยันบอก
ป้อง
บอกไม่ไปไม่ไปก็บอกไม่ไปไม่ไปก็ขยันพากูมา
เออบ่นแล้วทำอ่ะ นะ
ทำไต่ต้องทำ
เออบ่นแล้วก็ต้องทำไง
บอกแล้วต้องทำให้ด้วย
มา ข้ามคืนบอกเอ้ยไปนอนพักผ่อนนะ ปลาพี่ดุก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 อ่ะปลางั้นอ่ะ
เดี๋ยวฝากติดตามนะครับผม
เออตรงเนี้ย
มาเอาบรรยากาศได้ครับที่นี่
มันมีปลาบ้างอยู่แล้วมันไม่ใช่บ่อปูน
นะ ตกปลาตกปลาตกกุ้งได้นะครับเคย
บ่อปูนมันขายกุ้งล้วนๆในแม่น้ำมันมีทุกอย่างอ่ะ
เคยเคยได้ปลาดุกใหญ่ๆนะเคยได้เคยได้
ไอ้ปรากฏมีแน่เว้ยเฮีย
ปรากฏก็มีนะครับลองดู สนใจก็
ไม่ต้องห้อยเหรอ
ซุ้มสลันครับ อยู่ตรงแถวแถววัดสมานแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรไต่คลองอะไร
ของเขื่อนของเขื่อน
ของของเขื่อนใกล้ๆนะครับ
บางโลงของเขื่อน ตำบลบางโลง
เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรมั่งแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสนะครับมาพักผ่อนกัน อย่าไปซีเรียสมันครับ แค่ได้มาก็
โหล
มีความสุขแล้วเหมือนที่ผมบอกไว้นะครับ
เออ ไปทำไม
เนี่ยถึงฝั่งนะครับวันนี้กลับเร็วก็ได้มาพักผ่อนนะครับก็เนี่ยฮะพอได้ มีใหญ่มีเล็ก ก็บึ้มดี ปะปนกันไป กับ ซุ้มสรันนะครับซุ้มสรันนี่ใหญ่ นี่ก็ใหญ่อยู่ มีใหญ่มีเล็กปนกันไปนะแค่นี้ก็พอแล้วหนุกๆนะครับนี่แพ นี่สายอยู่นู่นเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรศัพท์ไปให้นะครับ วันนี้ก็พอได้ครับ กลับเร็วด้วยไปเดินตลาดน้ำกันด้วยวันนี้ ถึงท่าแล้วเก็บของกลับบ้านแยกย้าย ขอบคุณครับ มานั่งพักผ่อนลมเย็นๆได้นะครับไปซีเรียสมัน ไปแล้วครับ บายบาย
เออไปฝัง